ครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง ที่มีใจรักในหนังสติ๊กทุกทุกท่านเลยนะวันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องมัดยาง เครื่องช่วยมัดยางนะเพิ่งได้มาใหม่ จะมีสองตัวมาคู่กัน อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ครับกิ๊บ กิ๊บ นี่กระดาษนะครับ แล้วก็ยางยางตัวนี้ยางยืด เพิ่งสั่งมาเหมือนกัน ยางสำหรับมัดนะครับ ลังกระสุนตัวนี้ลังกระสุนพิเศษนะห่อลูกลูกนิ่งมากครับเอาเริ่มเลยแล้วกันครับ เราต้อง แทงไปอีกด้านหนึ่งของของด้านด้านหลังนะครับแทงด้านนอกลังนะครับ แทงเข้ามา แล้วก็ใส่ยางไว้ จัดทรงมันหน่อยนะ ทันนะครับ แล้วก็ดึงครับ ดึงให้มันทะลุไปฝั่งนู้น ก็เอานี้ออกครับ เราก็มาจัดทรงยางนะ ต้องจัดให้มันอยู่ทรงนี้นะครับ นี่ครับ บีบให้มันห่อมาด้านหนึ่งแบบนี้นะครับบีบให้มันห่อลงด้านล่างนะสมมุติเราจะจับยิงแบบนี้นะครับ ก็บีบให้มันห่อลงด้านล่างแบบนี้นะครับ ทันนะครับนี่รังรังกระสุนนี่อยู่ด้านในนะครับ ที่ห่อกระสุนเนี่ย แล้วก็ บีบไอ้นี่ก็บีบล็อกไว้ ก็วกกลับมา ทับตัวนี้ ก็จับให้มันสวยๆนะครับ แล้วก็หนีบเลยนะครับ เลี้ยงให้มันสวยๆนะครับมัดออกมามันจะได้เนียนๆ บีบเลยนะครับ ครีมนี่ก็จะมา กับตัวนี้เลยครับ เราก็ใส่ตัวนี้ ใส่เสร็จปุ๊บก็ดึง ไม่ต้องดึงใส่ได้อยู่แล้ว พอคล้องรูเสร็จปุ๊บก็ดึงนะครับ ปั๊บก็ให้แล้วดึงแล้ว นี่ครับ ยาง สำหรับมัดนะครับ จะเอายาวแค่ไหนก็ได้นะครับ จะต้องเหลือเหลือไว้นิดนึงครับอย่าไปอย่าไปชนนี้เกินนะครับ ต้องเหลือช่องไว้นิดนึงครับ ไม่ถึงตัวนั้นให้มันยืดหยุ่นได้ ประมาณนี้แล้วก็มัดเลยครับ มัดตามใจชอบเลยนะครับชอบแบบไหนก็ กี่ปมกี่ปมก็ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่พี่น้องชอบนะครับ มัดไปเลยก็ ขอให้มันอยู่ครับ ลังกระสุนตัวนี้ดีมากครับจับลูกนี่ห่อ ห่อลูกไม่ไม่ ไม่ออกซ้ายเอ้ยไม่ไม่ไป มันทำให้ลังเท่ากันนะครับไม่ไม่ยืดสะยืดหน้ายืดหลัง เท่ากันเลยตัวนี้ก็ง่ายๆครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ ยกตัวนี้กลับคืนครับ นี่ ปลดออก ที่ปลดตัวนี้ก็ ยกขึ้นกดลงด้านนี้กดลงด้านนี้ยกขึ้น ปุ๊บก็หลุดแล้วครับเนี่ย หลุดแล้วออกมาก็มาดูงานครับ งานก็เนียนนะเนียนเนียนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดขีบหัวนิดนึง ไม่ต้องให้มันยาวก็ขีบขีบเข้าไป เห็นนะครับ ก็ขีบออกมาปุ๊บนี่ก็จะ สวยแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ ทรงนี้นะ ก็เอาอีกข้างนึง ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ใส่กิ๊บร้อยเข้าไปครับร้อยเพื่อดึง ร้อยเพื่อดึงยางกลับนะครับ นี่ก็พับ เก่งกังหน่อยครับ เพิ่งได้ใหม่ แล้วก็ดึง ไล่สายไล่สายมาให้ดีครับ โค้งลงประมาณนี้ครับ ตัวนี้ต้องลง ข้างล่างเท่านั้นนะครับ ลงข้างล่างครับ เนี่ย แล้วก็จัด จัดแบบนี้ครับ ปึ๊บแล้วก็ล็อกเลยนะ กึ๊บ เข้าเหมือนเดิม เข้ารูนี้ก็ได้หรือเข้ารูกลางก็ได้น็อตตัวนี้มันยืดได้นะ น็อตตัวนี้ตัวนี้มันสามารถยืดหดได้ ก็ดึงนะ ดึงแล้วก็มัดเหมือนเดิมนะ แล้วแต่ว่าจะเอาแค่ไหนนะ มัดได้หมดครับ แต่เหลือไว้นิดนึงนะครับ มัดไม่ถึงรังกระสุนนะครับ เหลือไว้เป็นเนี่ย ยืดหยุ่นได้นิดนึงถ้า เข้าไปเลยมันก็รู้สึกว่าจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่แล้วแต่ครับแล้วแต่พี่น้อง แล้วก็คีมตัดแต่ง เสร็จแล้วก็ ยกตัวนี้ขึ้น ก็ ปุ๊บ ง้างออกปุ๊บโอเคครับจบ แล้วก็มาแต่งตัวนี้ให้เท่ากันกับฝั่งนี้นะครับ แต่งตัวนี้ออก สำหรับมือใหม่นะครับ เอาเทคนิคมาแบ่งปันกันครับ นะครับ ก็จะ ออกมาก็สวยประมาณนี้นะครับ นะ แล้วเข้าลูกก็จับแบบนี้นะ จับปุ๊บแล้วทรงก็จะอยู่ทรงนี้นะครับอยู่ข้างบนนะ ไอ้ตรงห่อตรงห่อนี่มันคว่ำตรงให้คว่ำลงเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้รังกระสุนนี่ดีมากครับ สำหรับห่อลูกเลยนะครับ ห่อไปปุ๊บนี่ นี่ครับ เนี่ยล็อกลูกอย่างดีเลยนะครับ สามลูกครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณที่ รับชมขอบคุณที่ติดตามก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง เขยสกล Slingshot Fishing นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ